กินง่ายอยู่ง่ายกับสาวอุดรค่ะ มากินข้าวนำแอนเด้อเพื่อนๆ อาหารของเรานะคะ มื้อนี้มีแมงซ้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ จีซ้อนที่แอนเอามาจากบ้านนะแม่ค่ะ จำได้บ่หมู่เจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากินข้าวกับแอนนะคะ วันนี้ กินข้าวบ่ฮู้ข้าวหยัง ข้าวเที่ยง ข้าวเช้า ข้าวบ่ายก็ว่ากันไปนะคะ หลังจากแขกออกไปได้สักพักนึงแล้วค่ะหมู่เจ้าค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดมากินกินกันนะคะ นี่ค่ะ มากินของเฮามื้อนี้ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์สาวอุดรนะคะ มีแมงจีซ้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ แมงจีซ้อนที่แอนเอามาจากบ้านนะแม่ หมู่เจ้าจำได้บ่ค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะจำได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปีกไก่ทอดนะคะ ขอโทษที่ใส่มือนะคะ มันจั่งได้อรรถรสในการกินค่ะหมู่เจ้าค่ะ ถ้ามากินใส่ซ้อนยอกๆแงกๆนั่น มันบ่แซ่บค่ะ <laughs> ยอกๆแงกๆ ก็มีหอมผักนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้น้องแอนผัดเนื้อค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะกินกับช้อนหรือจะกินกับมือดีนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เราสิกินในอาหารอีสานค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ กับข้าวเจ้าบ่ค่อยเข้ากันปานใดค่ะ หรือเราจะลองกินมือดูคะ เปิดมือดูไหมคะ ว่าจะเป็นยังไง นะคะ อันนี้หอมแดงนะคะ แอนเป็นคนมักกินหอมแดงค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าบ่เอาค่ะ เพราะว่าแอนสิกินน้ำจิ้มแจ่วค่ะหมู่เจ้าค่ะ น้ำจิ้มปลาแดกนะคะ เดี๋ยวเราสิแสบมือนะคะ นี่ค่ะ ลองดูก่อนสักคำสิ ก่อนที่จะกินกับมือค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เฮานะคะเพื่อนๆ ได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะค่ะ ประเทศไทยคือสิแม่นข้าวแลงนะคะ แต่ว่าฝั่งเมืองนอกเมืองนอกเฮาก็สิแม่นจักสิข้าวหยังคือกันนะคะ <laughs> แอนคิดว่าหลายๆคนก็สิเป็นคือกันค่ะ ถ้าเสียงเบาขอโทษขออภัยนำแหน่เด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ แซ่บหลายค่ะ กินซ้อนกินมือนำเนาะค่ะ <laughs> ถ้ามันข้าวเหนียวแอนก็สิกินกับ มือนะคะ แต่ว่าอันนี้แอนย้านแอนแสบมือค่ะ ทั้งแอนกินบ่เป็นนำนะคะ ถ้ากินกับข้าวแบบนี้กินเป็นอยู่ แต่ว่าถ้ากินกับน้ำพริกคือกับหยังจั่งซี้ แอนกินมือบ่ค่อยถนัดค่ะ อื้อหือ แซ่บคักค่ะ หอมแดง อื้อหือ มันคักค่ะ อย่างมันเลย นู่นนี่นั่นนะคะ แซ่บค่ะ น่ะ โดดโต๊ะแล้วค่ะ มื้อเช้าโดดมือแล้วค่ะ แอนอยากให้หมู่เจ้ามาซิมนำแอนเบิ่งค่ะ มันมัน อร่อยมากค่ะ หอมแดงไทยด้วยเนี่ยค่ะ ฉุนมาก น้ำพริกตาแดงปลาร้านะคะ หยอดปลาร้าพี่ไม้ลงไปค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ หมู่เจ้าค่ะ แค่นี้ชีวิตเมืองนอกเดี๋ยวหยังมากมายนะคะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ปีกไก่ทอดค่ะ แซ่บคักค่ะ มาเด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างที่สิไปทางร้อนค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเป็นช่วงนี้นะคะ ฉุนคักค่ะ <laughs> ขึ้นดังเลย โอ้โห เผ็ดน้ำพริกมากเลยค่ะหมู่เจ้าค่ะ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะ ต้องเผ็ดๆ ถึงจะอร่อยค่ะ แค่น้ำพริกเอาอยู่นะคะเพื่อนๆ มีเมยมาน้ำพริกแจ่วตาแดงตาดำก็ว่ากันไปนะคะ ผักนิดๆหน่อยๆ แอนเนี่ย แค่น้ำพริกกับหอมแดงเนี่ย เอาอยู่ค่ะ ออกอีสานอีสานนี่มีปลาแดกปลาร้านี่ เอาอยู่เลยค่ะมื้อเช้าค่ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ ผัดๆ เผ็ดๆ น่ะ พออยู่ท้องก็คือแม่นบวกกับว่าเฮาผัดอยู่ตลอด เฮาเห็นอยู่ตลอดบ่ค่ะ แต่ว่าถ้าได้เป็นปลาร้าปลาเล่อแบบนี้นี่ โอ้ย มื้อเช้า เอาหยังมาแลกก็บ่ยอม แซ่บหลายค่ะ มื้อนี้บ่ได้ออกไปกินข้างนอกนะคะ แขกยังบ่หมดค่ะ อยู่ข้างนอกเพิ่นยังนั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ กินข้าวนี่ก็สิกินพร้อมกันบ่ได้นะคะเพื่อนๆ แบ่งกันกินค่ะ สิกินแบบว่าเนิ่นนานเซ่อซ่ามันสิก็บ่ได้ ยามกินได้ก็กินได้อยู่ค่ะ เพราะว่าก็บ่ได้มีแขกมาตลอดเวลานะคะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่มีแขก เฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นนู่นนี่นั่นได้ค่ะ กินข้าวก็ว่ากันไปนะคะ แซ่บค่ะ คำสุดท้ายค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ แซ่บหลายค่ะมื้อเจ้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ <laughs> เผ็ดค่ะ เผ็ด ไปแล้วค่ะ